Oh my god หนูทำไมรื้ออย่างเงี้ยลูก ฮะ ทำไมรื้ออะลูก โอ้โห ทำไมไม่เก็บ รื้อทำไมลูก รื้อมาเล่นทำไมเยอะแยะ มึงปีกระบู แล้วทำไมไม่เก็บ ดูดิ แล้วใครจะเก็บเนี่ย หนูเก็บเองนะป๊าป๊าไม่เก็บให้นะ โอเค โอเคไหม หนุย โอเคไหมเพื่อนตามมาโอเคไหม ทำอะไรลูก เล่นอะไรลูก ฮะ ฮะ ว้า นี่ครับ เด็กคนนี้นะครับ เดี๋ยวจะถามว่า What your name? Hi, how are you? Good morning, everyone. Yes, sir. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ แฟนหนูคอ ปับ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 วันนี้ โอ้โหรื้อทุกอย่างครับรื้อทุกอย่างดูเขารื้อครับ อย่ารื้อลูก ขี้เกียจเก็บลูก ดู โอ้โห